สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆห้องทุเรียนนะคะ เอาวันนี้มาพบกับครูหนึ่งนะคะ ในวันจันทร์ที่ 25 นะคะ เดือนมกราคม พศ 2564 นะคะในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเจอกับครูหนึ่งนะคะ ในคลิปวิดีโอนะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะในสัปดาห์นี้นะคะครูหนึ่งจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้นะคะ ดอกไม้แสนสวย พูดถึงดอกไม้นะคะครูหนึ่งเชื่อว่าเด็กๆนะคะ ต้องรู้จักและเคยพบเห็นดอกไม้ใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะครูหนึ่งก็มีดอกไม้นะคะ ดอกไม้ในวันสำคัญต่างๆนะคะ มาแนะนำให้กับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ดอกไม้ที่หนึ่งนะคะ ดอกมะลิ ดอกมะลิก็คือ สัญลักษณ์ของอะไรคะ สัญลักษณ์ของวันอะไรเอ่ย ดอกมะลิก็คือ สัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของคุณแม่นะคะ แล้วก็ ดอกไม้ต่อไปนะคะ ดอกพุทธรักษานะคะเด็กๆ เป็นสัญลักษณ์ประจำ วันพ่อนะคะ สัญลักษณ์ในวันพ่อนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งดอกไม้นะคะ ที่คุณครูนำมาวันนี้ก็คือ ดอกกล้วยไม้นะคะ เด็กๆ ดอกกล้วยไม้คือสัญลักษณ์ของวันครูนะคะ ถึงวันนี้นะคะเด็กๆจะได้พบกับครูหนึ่งนะคะ ในการเรียนรู้แบบคลิปวิดีโอเป็นคลิปสุดท้ายใช่ไหมคะ แต่ในวันต่อไปนะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอของการเรียนรู้ภาษาต่างๆนะคะ ดนตรี การเคลื่อนไหวนะคะ เด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ แล้วมาร่วมสนุกกับคุณครูทุกคนนะคะ เด็กๆอยู่บ้านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ แล้ว ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ จะพบเจอกับคุณครู ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะแล้วเรามาพบกันนะคะเด็กๆ ในคลิปนี้ครูหนึ่งก็ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ